สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีคำถามที่จะมาแชร์สู่กันฟังนะคะ ก็มีคนบางคนนะคะที่ถามแมวเหมือนกันนะคะ ว่าแมวอยู่เยอรมันนะคะทำไมแมวไม่หาสามีรวยนะคะ สามีของแมวคนอันเดรียนะคะ คือเขาไม่ใช่คนรวยนะคะ เราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนอันเดรียเขาก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายค่ะสำหรับแมวนะคะ คือถ้าจะถามว่าทำไมไม่หาสามีรวยนะคะ คือแมวก็จะบอกตรงๆเลยนะคะว่าแมวก็ต้องดูหนังหน้าของแมวก่อนนะคะ แล้วก็วาสนาของคนเราก็ไม่เท่ากันค่ะ บางคนเขามีวาสนาดีเขาก็สามารถมีสามีที่มีฐานะได้นะคะสำหรับแมวแค่คนอันเดรียเอาใจใส่รักแมวแล้วก็ดูแลแมวอย่างที่ทุกวันนี้เป็นนะคะ แมวก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วค่ะ เราอยู่ด้วยกันตอนนี้เข้าปีที่ 17 แล้วค่ะ เราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะเราก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เคลียร์กันทุกปัญหาค่ะ ถ้าเรามีปัญหากันนะคะ เราก็จะเคลียร์กันให้เสร็จภายในวันนั้นค่ะ และเราก็จะไม่ปล่อยให้ปัญหานั้นค้างทิ้งไว้นะคะ จนข้ามคืนค่ะ